ไวรัสโควิดทำให้คนไทยต้องเว้นระยะและห่างกันมากขึ้น แต่ก็ยังโชคดีที่คนไทยเป็นคนปรับตัวเก่ง ยิ้มง่ายได้กับทุกสถานการณ์จริงๆ ไม่เชื่อตามผมมา
ขับรถมาเรื่อยๆ จนเราเมื่อยแวะร้านข้าวป้า เสร็จแล้วเดินทางต่อมาเจอบ่อมีปลาล่อหลอก มาถึงจุดนี้เขาไม่ก่อสร้าง รถตักกำลังทำงาน พี่เขาหันมา อ่ะ อ่ะ ยิ้มหวาน
บอกแล้วว่าคนไทยไม่ว่ายังไงก็ยังคงยิ้มให้กันได้เสมอ โดยเฉพาะที่ JSSR AUCTION เรายินดีส่งมอบความสุขให้ได้ทั้งรอยยิ้ม มิตรภาพ และนำเครื่องจักรมือสองนำเข้า เพื่อให้คนไทยได้เลือกใช้งานกันได้ง่ายๆ และราคาเที่ยงธรรมมากที่สุด โอกาสที่ใช่ รอคุณอยู่